สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ตึก True Digital Park นะครับ ตึก West ที่เป็นตึกใหม่นะครับ อันนี้เขาเปิดตึกใหม่มานะครับ เป็น Open House พามาดูตึกที่เขาแบบ เพิ่งเปิดเลยนะครับผม แล้วก็มาดูว่าตึกนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำคัญเนี่ยคือตึกนี้นะครับจะเป็นตึกที่เป็นลักษณะของ พื้นที่หรือว่าห้องนะครับ ให้สำหรับเช่าประชุม หรือว่าเช่าเพื่อทำเป็นห้องเรียนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตึกนี้มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ หลักๆตึกนี้เนี่ยครับจะชื่อว่าตึก Unicorn นะครับผม
ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สามนะครับ จะเป็น co-learning space นะครับผม ก็คือพื้นที่ให้เช่านะครับสำหรับทำการเรียนการสอนเปิดอบรมสัมมนาประชุมต่างๆ โดยจะเป็น ทางขึ้นนะครับ มีบันไดเลื่อนแบบยาว แล้วก็บันไดเลื่อนแบบสั้นนะครับผม แล้วก็ตัวห้องเช่านะครับ สามารถเช่าจากบุคคลภายนอกก็ได้นะครับ โดยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าสมัครผ่านเว็บ ที่เขามีให้นะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่ใช้ตึก True Digital Park อยู่แล้วนะครับ มีสำนักงาน มีที่ทำงานอยู่แล้วในที่นี้ แล้วก็อยากจะเช่าพื้นที่ที่จะอบรมสัมมนาต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้แต้มที่เขาสะสมไว้ได้เนี่ย เอามาแลกเป็นชั่วโมงในการเข้าใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม โดยรวมเนี่ยห้องค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ใช้สอยค่อนข้างที่จะครบครันประมาณหนึ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
นี่ตรงนี้เขามีบันไดสามชั้นนะครับ ยาวมาก ข้างบนนี่เหมือนขึ้นไปดาดฟ้าเลยนะดูดิ เหมือนทะลุ หลังคาครับ แต่ว่ามันเป็นจอนะครับ มีนกด้วย อ่า เหมือนว่าเป็นหลังคาโปร่งๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวจอนะครับ นี่ข้างนอกคือเห็นว่าฟ้ามืดๆนะครับ อันนั้นถึงห้าโมงแล้วนะครับ ข้างในยังสว่างเหมือนกลางวันอยู่เลย เดี๋ยวตอนนี้เขามีแบ่งกลุ่มนะครับ ให้ เรา ตามสตาฟไปนะครับ ไปดูทัวร์ในตึกนี้กัน
ห้องส่วนบริเวณชั้นสามจะเหมือนเป็นพื้นที่ passing area ค่ะ สามารถออกไปได้ แล้วก็จะเป็นทางเชื่อมไปที่ตึกฝั่งอีสได้นะคะ
อ๋อ นี่ทะลุไปตึกฝั่งอีสต์ได้ครับ
ส่วนบริเวณชั้นสองก็จะมีทางเชื่อมของเอ่อสกายวอล์กของ บี ที เอส นะคะ ซึ่งจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากปุณณวิถีก็คือเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ออกทางออกแรกค่ะ
อ๋อ ตรงนู้นครับ ทะลุกับ บี ที เอส ได้ด้วย
ที่บริเวณนี้ก็เป็น co-learning space ค่ะ ก็จะมีตัวห้อง classroom ที่รองรับการจัดประมาณ ห้าสิบ คน จะมีอุปกรณ์พื้นฐานมีไฟ มีไมโครโฟ
นี่เป็น co-learning space นะครับ
น แล้วก็มีกล้องให้ค่ะ
เช่าเป็นรายชั่วโมงได้
หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืม ทำเป็นห้องเรียนออนไลน์ได้นะครับเนี่ย
อย่างตรงพื้นที่ที่มีโต๊ะเก้าอี้กระจายอยู่อะค่ะ จะเป็นที่นั่งสำหรับบุคคลทั่วไปเลย สามารถมานั่งใช้บริการติวหนังสือคุยกันอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ มีฟรี Wi-Fi ให้พันฟรีค่ะ
อืม โอ้ นั่นครับ มีห้องเรียนด้วย
แต่ในห้องพื้นที่จัดงานจะมีตรงด้านนี้นะคะ เป็นห้อง classroom ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อห้อง classroom หนึ่งสองสาม
เหมือนห้องเลคเชอร์เลยครับ
ฟังก์ชันพื้นฐานเหมือนกันค่ะ มี projector screen ไมค์ลอยสี่ตัว เก้าอี้จะเป็นเก้าอี้เลคเชอร์ตามแบบประมาณ ห้าสิบ ที่นั่งต่อห้องค่ะ สามารถเดินเข้าไปดูในห้องได้นะคะ
ซึ่ง
อ๋อ
สตาร์ทอัพอะครับ อันนี้เราก็เข้าใจเนาะว่าสตาร์ทอัพบางบางบริษัทเนี่ยคือมีจำนวนน้อย หนึ่งถึงสอง คน แต่บางที
อ๋อ
รับลูกค้าที่มีความเป็น
อ๋อ
formal หน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถ
อืม
มาจอง meeting room ตรงเนี้ยทำเป็นที่ประชุมก็ได้อะไรก็ได้โดยใช้แต้มโทเค็นตรงเนี้ยมาแลก
ครับ อ๋อ
อ๋
ครับและตรงเนี้
โอ้เยี่ยมเลย
อ
ยมันจะเป็น touch screen ที่สามารถดูได้ครับว่าในตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหรือว่าจนถึงสี่ทุ่มเนี่ยครับในแต่ละชั่วโมงมีการจองใช่
สี่ทุ่มเลยเหรอโอ้ยอด
อืมถึงสี่ทุ่ม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ติวติวหลังเลิกเรียน
เลยครับ
ใช่ครับ
<laughs> ได้นี่ต้องมาติวตามห้อง
ณปัจจุบันเนี่ยครับคือที่ตึกเนี่ยครับก็คือจะเปิดให้เข้าใช้บริการนะครับผมเปิดตึกก็คือจะเป็นเจ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มครับ
โอ้สี่ทุ่ม
อืมจะ
เนี่ยตรงนี้ก็จะมีอย่างเนี้ยอย่างอย่างถ้าเป็นสีแดงใช่ไหมครับก็จะมีการจองไว้แต่ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นเฟสเก่าเขาก็จะมีเขียนไว้เลยว่าใครใช้อะไรอย่างเงี้ย
เลยว้าว อ๋อ
อ๋อ ก็จะขึ้นบอกเลย
ใช่แล้วก็เวลาจะสแกนเวลาจะ book ใช่ไหมครับก็สแกน คิว อาร์ code จะเข้าระบบครับ
อื
อันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะปิดปิดกระจกได้ใช่ไหม
ม
ปิดกระปิดกระจกอันนี้ไม่ได้ครับเพราะมันออกแบบเป็น classroom ใช่ครับผมถ้าจะปิด
เวลาเราต่อ ออกไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ได้คือจะเป็นด้านนู้น
เดี๋ยวเราไปดูโซนที่สองกันดีกว่าครับ โซนที่เป็น classroom เหมือนกัน นี่กรุ๊ปทัวร์ที่สองนะครับ แบ่งกลุ่มมากระจายกระจายกัน
ห้องนี้ก็จะ feel ความ classroom เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะมีความจุที่ใหญ่ขึ้น จะรองรับเก้าอี้เลคเชอร์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ที่ค่ะ แล้วก็โต๊ะตีฝ้ามาติดเช่นกันค่ะ
โอ้โห
อุปกรณ์พื้นฐาน projector screen ไมค์ลอยสี่ตัวไว้บอร์ดเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมองเห็นตึกฝั่งตรงข้ามตึกนี้ค่ะ สามารถเดินเข้าไปดูได้นะคะ
อันนี้ได้เก้าสิบคนนะครับ เมื่อกี้ห้าสิบคน อันนี้ได้เก้าสิบคนเลย
เนี่ยครับจะเป็น Smart ไอ โอ ที ตัวนี้
อ๋อ
อย่างเช่นสมมุติลูกค้ามีไอเดีย อย่างเช่นว่า เอ้ย ฉันอยากทำเป็นอ่าเป็นอีเวนต์ออนไลน์ meeting ออนไลน์แต่เนี้ยขายบัตรทางศูนย์ด้วยก็ตัวเนี้ยเอาสามารถใช้ระบบตรงนั้นได้
ครับ อ๋อ
แต่ว่าอาจจะต้องหาในส่วนของทีมงานที่มีพวก switcher หรืออะไรเงี้ยเข้ามาเพิ่มเติมครับ
ครับ แต่พูดง่ายๆว่ามีอุปกรณ์ให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากเราว่าได้ training room ที่มีความเป็นโต๊ะวัยรุ่นหน่อย อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เป็นโต๊ะสามเหลี่ยม
อื ม
ครับ ใช่ครับ
ก็จะทำพวกเวิร์กช็อปหรือว่าบรรยายหรือพวก
ใช่ใช่ครับผมอันนี้
กิจกรรม
ห้องนี้จะเป็นประตูทึบเป็น boardroom ประมาณ สิบหก ที่นั่ง มี projector screen ให้เช่นกันค่ะ
อืม นี่ครับ มีตัว smart camera ด้วยนะ
ใช่ค่ะ มี smart camera ทุกห้องค่ะ
มีตัว
แต่วันนั้นก็
wireless charge อยู่บนโต๊ะ วางแล้วใช้ได้เลยพอดีมือถือผมไม่ได้รองรับลองชาร์จดูได้ครับ
โอ้โห อ่าไปชาร์จไปชาร์จให้มาไปชาร์จข้าวเหนียว
อ่าได้อ่ะ ครับโต๊ะมี wireless charge ด้วย
มาสิ
อ่า
อ่า
ห้องนี้นี่เหมือนโรงแรมเลยนะ ดูมีตู้เย็นด้วย
ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนตามฟังก์ชัน ก็คือจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ที่เข้าประชุมอันดับแรกอันดับที่สองก็คือ
อืม
location
ครับ
ดูที่ว่าอยากได้เป็นวิวมุมไหนแต่จริงๆแล้วเราจะมีม่านไฟฟ้าปิดให้อยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผม โถงรองรับมีจัดเลี้ยงด้วย อ่านี้ก็เป็นโซนที่
เราจัดงานเนาะข้างหน้าเป็นฮอ
อ่าจัดงานแล้วมีเบรก
เออมีเบรกข้างหน้า
อลังการมากอะไรเนี่ย โอ้ก็เหมือนเป็นห้องจัดอีเวนต์นะครับ มี event pass มานะครับ มี True Space มา แล้วก็นี่ครับ จัดพวกอีเวนต์เปิดตัวได้สบายเลยห้องนี้ อันนี้เหมือนพวกห้องเปิดงานเปิดตัว
เออเหมือนห้องงานส่วนตัว นี่ไปดูนู้นด้วยเหรอ
อ๋อ ไปดูดิ
แล้วส่วนที่อันนั้นก็คือจะเป็นชุด mocap มันจะขยับตามร่างกายเรานะฮะ
โอ้ ขยับตามได้จริงๆด้วย
อ่า แล้วถ้าอยากจะลองเล่นที่หน้าก็ไปเล่นตรงนู้นอันนั้นก็จะเป็น
อ๋อ
mocap สำหรับการทำ virtual influencer แต่ตอนนี้เราจะใช้ตัวตัว
อ๋อเป็น mocap
motion sensor ในการ
อ๋
control ร่างกายแต่นี้เราใส่แค่ส่วนบน
อ ครับ
เราไม่ได้ใส่ส่วนล่าง
นี่เขาใส่ที่มือนี่
อ๋อ
ที่มือที่หัวที่ตัว
อ๋อต้องมีตรงนี้โอ้โอเค
นี
เหมือน่คลินิกอะนะ
virtual influencer ก็ใช้สำหรับ เป็นสื่อ พี อาร์ ในอนาคตฮะ
อ๋อเป็น
พรีเซนเตอร์บนโลกออนไลน์ จริงๆ ตัวเนี้ยเป็น virtual influencer ที่ที่เราสามารถขยับแขนอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าตอนเนี้ยเราเอา
อ๋อได้แต่หน้านะ
demo มาแค่หน้าเป็น live face
อ๋อโอเค
อืม
ค่ะ เราทำเราจะทำพวก production ที่สามารถแบบว่าดีไซน์ได้ว่าจะเป็นตัวอะไร แล้วเอาไปออกงานอย่างเงี้ยได้
ขยับปากตามที่เราพูดได้นะครับ
ใช่
อย่างที่ผมพยายามลองขยับดูนะเห็นไหม มันพูดตามที่ผมด้วย อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ
ต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่หน้าจอด้านหลังของเราตรงด้านนี้เนี่ยจะบอกว่ามีความอลังการมากกว่านั้นอีก โดยที่จอตรงด้านนี้ยังสามารถเลื่อนได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะแบ่งห้องต่างๆก็ดี หรือว่าอาจจะเป็นเพียงแค่การกั้นห้อง
แบ่งห้องได้ด้วยนะ
อ๋อแบ่ง
ต่างๆก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ
แบ่งจอได้ด้วย
ซึ่งสำหรับจอด้านหลังนี้นะคะเป็นแบบ แอล อี ดี Panorama พี ทู ค่ะ และนี่ก็คือ Light and Sound System นั่นเองนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตึก True Digital Park นะครับ ตึกใหม่ของโซนตึก True Digital ที่จัดที่ตึก West นะครับผม อย่างที่เห็นเลยว่าตึกนี้เนี่ยเขาเป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะเหมาะคนที่มาทำงานจริงๆจังๆนิดนึงนะครับผม แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยและความพร้อมของตัวตึกเนี่ย ก็มีค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยครับ ยังไงใครที่จะหาที่ทำงานที่ประชุมหรือว่าที่สอนออนไลน์นะครับ ตึกนี้ก็เตรียมจะเปิดให้พร้อมให้เช่าเป็นรายชั่วโมงรายวันก็มีเหมือนกันครับ แม้กระทั่งพื้นที่สาธารณะก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใช้งาน ยังไงลองมาใช้กันดูนะครับผม ตึกนี้เนี่ยนั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ครับ มาลงที่สถานีปุณณวิถีครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย